สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามาย้ายต้นคึ้นฉ่ายกันค่ะ นี่จะเป็นคึ้นฉ่ายที่เพาะไว้ในกระถางนะคะ แรกๆก็ดูเหมือนลำต้นจะแข็งแรงอยู่ แต่ว่าพอปล่อยระยะเวลาไปรอให้ใบแท้เขางอกขึ้นมานะคะ ก็จะมีอาการเหมือนรากลอยขึ้น ถ้าปล่อยไว้ก็จะตายในที่สุดนะคะ ก็จะเฉาตาย เราต้องรีบย้ายต้นกล้าออกมานะคะ เตรียมกระถางก่อน กระถางรูเยอะมากนะคะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ดินที่ใช้ปลูกและย้ายต้นกล้าของคึ้นฉ่ายก็คือ ดินร่วนหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกได้นะคะ แต่แม่มะลิซ้อนใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารค่ะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอก แล้วเราก็มาเตรียมย้ายต้นกล้ากันเลย นี่จะเป็นต้นกล้านะคะ ก็จะย้ายออกเป็นกลุ่ม เพราะว่าไม่ย้ายออกเป็นต้นๆนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่น้อย ก็จะย้ายออกสามกระถาง นี่ก็จะออกเป็นกลุ่มเลย แล้วก็มาย้ายในกระถางนี้เลย ย้ายออกเป็นกลุ่มก็ฝังรากเข้าลงไป เพราะว่าเดิมน่ะรากเขาลอยนะคะ เนี่ยก็ฝังลงไปเลย นี่เห็นไหมคะ เอาตุ้มดินมาด้วย สำหรับต้นเดี่ยวที่หลุดร่วงออกมา เพราะว่าดินค่อนข้างร่วน เราก็ย้ายต้นกล้าเขาไว้ข้างๆค่ะ จะบอบบางและต้นเล็กมาก ต้นไม่ใหญ่เลยนะคะ ตอนซื้อเมล็ดมาในซองเขาระบุว่าเป็นคึ้นฉ่ายขาว คือปลูกยากมากคึ้นฉ่ายพันธุ์นี้ เห็นที่เขาขายในอินเทอร์เน็ตนะคะ พอเขาเพาะเมล็ดเนี่ยต้นจะสูงมาก แต่นี่แม่มะลิซ้อนเพาะต้นเล็กๆ แล้วก็ย้ายย้ายยากมากเลยนะคะ บอบบางมาก แต่ได้เมล็ดมาเยอะมาก ซื้อมาซองละสิบบาท ก็ปลูกได้สองปีแล้วยังไม่หมดเลยค่ะ ก็ปลูกลำบาก ย้ายลำบาก ก็จะพยายามย้ายลง ต้นที่เขาหลุดร่วงออกมานะคะ ก็จะเอาไว้ด้านข้าง ด้วยความที่ว่าตอนเพาะดินจะร่วนซุยดินจะนิ่มมากนี่เห็นไหมคะ ต้นเล็กๆก็ต้องเอามาจิ้มลง ถามว่ารอดไหมก็รอด แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ น่าจะรอดประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางต้นก็จะตาย ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้นถึงเล็กมาก ก็รดน้ำไปก่อนนะคะ รดน้ำ เวลาปลูกเนี่ย เวลาย้ายต้นกล้าเนี่ย พอรดน้ำเราก็รดน้ำทุกวัน แล้วเวลาวางกระถางนะคะ ก็ต้องวางไว้ที่ร่มรำไรก่อน สักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน รอให้ต้นกล้า เขาติดดีก่อน ค่อยให้ตากแดด คึ้นฉ่ายจะไม่ชอบแดดจัด คึ้นฉ่ายจะชอบ ร่มรำไรหรือว่าแดดประมาณครึ่งวัน ดินที่เพาะต้นกล้าร่วนซุยมาก พอ เราหยิบขึ้นมาเนี่ย ดินก็จะร่วงออกหมดเลย ก็ค่อยๆนำมา วางในกระถางใหม่ จะย้ายสักสามกระถาง ปัญหาอุปสรรคก็คือ พื้นที่บ้านน่ะคับแคบ แล้วน้องหมาก็ดื้อ จะได้วางลงที่สูงเท่านั้น วางกับพื้นไม่ได้เลยค่ะ น้องน้ำหวานจะดื้อมาก คุ้ยเขี่ยไปทั่ว แล้วก็กัดต้นไม้ ดังนั้น พอพื้นที่จำกัดปุ๊บเนี่ย ก็ต้องย้ายต้นกล้าลงถี่ๆเลยนะคะ ย้ายลงถี่ๆ ก็ให้เขาเกิดด้วยกัน คึ้นฉ่าย เป็นผักที่ ไม่ชอบแดดจัด ไม่ชอบแดดทั้งวัน ชอบร่มรำไร ดังนั้น ต้องหาที่วาง แถวแถวชายคา ที่มีแดดสาดถึงบ้างประมาณ สามสี่ ชั่วโมง และคึ้นฉ่ายก็ไม่ชอบฤดูฝน คึ้นฉ่ายจะเป็นผัก ฤดูหนาว ดังนั้น เวลาฝนตกเนี่ย ต้องหาที่หลบฝนให้ ถ้ากรณีที่เขาปลูกขาย เขาก็จะใช้สแลน ใช้สแลนกันฝนให้ กันแดดให้ แต่แม่มะลิซ้อนปลูกครั้งละสองกระถาง สามกระถาง ไม่ได้ใช้สแลนด้วยความที่ว่าพื้นที่คับแคบแล้วก็รก ไม่มีที่กางสแลน ก็ใช้วิธีเวลาฝนตก ก็ยกกระถางเข้าร่มเอาค่ะ ผักทุกชนิด เวลาฝนตกยกกระถางเข้าร่ม ถ้าเป็นฝัก ถ้าเป็นผักที่ไม่ชอบฝนนะคะ คือคึ้นฉ่ายพันธุ์นี้ ปลูกมาสามครั้งแล้ว ตั้งแต่ซื้อซองนี้มาปลูกสามครั้งยังไม่หมด ยังจะได้ปลูกอีกหลายครั้งซื้อแค่สิบบาท เมล็ดเยอะมาก เมล็ดเล็กๆนะคะ น่าจะปลูกได้เกือบสิบครั้งนั่นแหละ เพราะว่าก็ค่อยๆเพาะปลูกไป แล้ว ต้นกล้าเขาจะต้นสูงได้แค่นี้จริงๆนะคะ ต้นเล็กๆ แต่ว่าพอเราย้ายแล้วถ้าเขารอดเขาก็จะต้นโตมากเลยค่ะ แต่ถ้า เราเพาะแบบนี้เราไม่ย้ายตอนนี้จะ รอให้โตกว่านี้ไม่ได้จะเฉาตายหมดเลย ปลูกมาแล้ว สามสี่ ครั้งนะคะ เนี่ยต้นขนาดนี้ต้องรีบย้ายเนี่ยเขากำลังจะเฉาตาย ตอนเกิดมาแรกๆก็ต้นเล็กๆแล้วก็ไม่โตสักที แล้วก็ต้องย้ายแล้วก็รอให้เขาโตนานมาก โตยากมาก คึ้นฉ่ายพันธุ์นี้ คึ้นฉ่ายพันธุ์นี้ เนี่ย แต่พอเขาโตแล้วเขาก็อายุยืนนะคะ อยู่ได้หลายเดือน เราก็เก็บใบล่างกิน เราก็ให้ใบ ใบ ใบด้านในใบ ยอดเขาอะโตขึ้นเรื่อยๆ ก็ค่อยๆปลูกไป ค่อยๆบำรุงรักษาไป ถามว่าโตไหมโตค่ะ เนี่ย แต่ว่าต้นกล้าเขาจะไม่โตกว่านี้ ถ้าไม่รีบย้ายตอนนี้ก็จะเฉาตายเลย เดี๋ยวไปดูคึ้นฉ่ายที่ปลูกแล้วก็โตแล้วนะคะ พอโตเต็มที่เราก็ต้องเริ่มปลูกใหม่ เพราะว่าต้องชดเชยกลุ่มที่โตแล้วนี่เห็นไหมคะ ถ้าโตเต็มที่จะขนาดนี้แหละค่ะ เนี่ย เขาบอกว่าเป็น คึ้นฉ่ายขาว นี่โตเต็มที่ขนาดนี้ ก็โตไม่เกินหนึ่งฟุตนะคะ ไม่เกินหนึ่งฟุต ไม่เกินนี้ เนี่ยเวลาเราเก็บกินก็เก็บใบล่างกิน เนี่ย อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่ง นี่เห็นไหมคะ ก็โตไม่เกินหนึ่งฟุตได้แค่นี้ สำหรับการบำรุง คึ้นฉ่ายให้เจริญเติบโต ก็ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือปุ๋ยคอก สองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง ลดน้ำหมักต่างๆ น้ำหมัก ชีวภาพจากหน่อกล้วย น้ำหมัก ชีวภาพจากผักและผลไม้ น้ำหมักปลาแล้วแต่มี ก็ลดเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้ง แล้วถ้าเราเห็นเพลี้ยอาจจะเป็น คึ้นฉ่ายเนี่ยชอบเป็นเพลี้ยแป้ง หรือว่ามีแมลงรบกวน เราก็ลดด้วยน้ำหมักสมุนไพรพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรตอนเย็น สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้รดสามวันต่อหนึ่งครั้ง รดจะเช้าหรือเย็นก็ได้ รดราดทั้งทางใบและทางดิน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมาช่วยปรับสภาพดิน ให้ดินร่วนซุย ให้ลำต้นแข็งแรง เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีสภาพเป็นด่าง น้ำหมักต่างๆมีสภาพเป็นกรด ถ้าลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปจะทำให้ปรับสภาพดิน ทำให้พืชผักไม่เหลืองไม่เหี่ยวเฉาเจริญเติบโตได้เต็มที่ และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังช่วยย่อยธาตุอาหารและวัตถุอินทรีย์ในดิน เพื่อให้พืชดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ทำให้พืชเจริญเติบโตลำต้นแข็งแรง ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีการย้ายต้นกล้าของคึ้นฉ่าย มาบอกวิธีบำรุงให้คึ้นฉ่ายเจริญเติบโต และแม่มะลิซ้อนก็มีคลิปการเพาะเมล็ดคึ้นฉ่ายด้วยนะคะ ที่ลงคลิปไปเมื่อเร็วๆนี้ให้ไปหาดูกันนะคะ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นน้องน้ำหวานนะคะ เนี่ย คาบกรรไกรตัดกิ่งไม้ กรรไกรตัดกิ่งไม้เนี่ยเอาวางไว้บนระเบียง คาบแล้วก็ไปนอนกอดแล้วก็หลับ ดื้อมาก หมาน้อยก็เหมือนเด็กน้อยอะนะคะ ก็ยังยังเล็กอยู่ เดี๋ยวโตขึ้นก็น่าจะรู้เรื่องค่ะ